เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา ปีผลิต 67/68 ล่าสุดนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีเช็คด้วยเลขบัตรประชาชน โดยรัฐจ่ายไร่ละ 1,000 บาท อัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วนะคะ ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ เช็คเงินช่วยเหลือชาวนาปีผลิต 67/68 ด้วยเลขบัตรประชาชน หลังนมข.ยอมจ่ายพร้อมปรับลดลงเหลือไร่ละ 500 บาทจำนวน 20 ไร่ ซึ่งล่าสุดกระทรวงเกษตรก็ได้อัปเดตข้อมูลว่า เปลี่ยนกลับมาเป็นจ่ายไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่นะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กัน ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คืบหน้าการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทล่าสุด ที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตที่มีนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีเกษตรนะคะ เป็นประธานได้ข้อสรุปแจกเงินไร่ละ 1,000 บาท ปรับลดลงเหลือไร่ละ 500 บาทจำนวน 20 ไร่ นี่คือข้อมูลณวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะคะ และล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้อัปเดตว่าทางกระทรวงได้รับข้อเรียกร้องจากเกษตรจำนวนมาก ให้พิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่มีที่ดินไม่เกิน 10 ไร่ เงินช่วยเหลืออาจจะไม่เพียงพอทำให้นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จึงได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนมข.ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น 1,000 บาทต่อไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ โดยข้อสรุปดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงเกษตรพิจารณาถึงประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลัก เพราะหากช่วยเหลือ 1,000 บาทต่อไร่ตามเดิมเกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาเพียง 5 ไร่ ก็ยังจะได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อครัวเรือน แต่หากปรับเหลือ 500 บาทต่อไร่ ก็จะได้รับการช่วยเหลือเพียง 2,500 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็นไร่ละ 1,000 บาท จะต้องใช้งบประมาณสูงถึง 38,578 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าเดิมที่มีกรอบวงเงินอยู่ที่ 980.1645 ล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้ก็จะต้องมีการขอความเห็นจากนบค.อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูไทม์ไลน์การโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทปีผลิต 67/68 ล่าสุดนะคะ หลังจากนี้ก็จะมีการประชุมนบค.ในวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะคะ จากนั้นเมื่อผ่านนบค.แล้วก็จะประชุม หรือนำเข้าครม.ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็จะเริ่มโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ภายในเดือนธันวาคม 2567 ส่วนวันเวลาต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเช็ควิธีเช็คเงินช่วยชาวนาปีผลิต 67/68 ล่าสุดด้วยเลขบัตรประชาชน ซึ่งจะได้รับกันไม่เกิน 10 ไร่นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ พี่น้องเกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง และก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ BAAC Connect ทาง Line BAAC Family ด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็สามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ จากนั้นก็ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักกดค้นหา ก็จะมีรายละเอียดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับนะคะ เพียงเท่านี้ง่ายๆนะคะ ไม่กี่ขั้นตอน เช็คเงินช่วยเหลือชาวนาปีผลิต 67/68 ล่าสุดด้วยเลขบัตรประชาชน ล่าสุดอัปเดตจ่ายเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่แล้วนะคะ พร้อมทั้งอัปเดตไทม์ไลน์ว่าจะได้รับเงินในช่วงวันไหนเดือนอะไรนะคะ